สวัสดีครับ ช่องป๋าโก้ลำเพลิน Official พี่น้อง ป๋าโก้พามาให้กำลังใจทีมงานบ่หลับบ่นอนครับ ตอนนี้บ่าย 3 โมงตรงครับพี่น้อง แดดเปรี้ยงๆเลยพี่น้องครับ แดดบ่มีฮ่มครับ มันจะแม่นแดดคักแดดแน่ครับพี่น้องครับ โอ้ ผมเห็นทีมงานบ่หลับบ่นอนทำงานแล้วครับ พี่น้องคิดเบิ่งเอาเด้อครับ เหล็กครับ นี่ครับ นี่ครับเหล็ก วางไว้กลางแดดครับ วางไว้กลางแดดอุณหภูมิ 36 องศาครับพี่น้องครับ มือเปล่าๆผมไปแตะเบิ่งแล้วครับ จับได้บ่ถึงวินาทีดอกครับ ร้อนครับ ถ้ากำบ่ครับ มือบวมครับ มือพองแน่นอนครับ มือพองแน่นอนเลยครับพี่น้องครับ เพราะว่ามันสะสมความร้อนเนาะ แดด 36 องศาครับตอนนี้ครับ 35 36 กับบ้านนาเยียครับพี่น้องครับ วัดป่าครับมื้อนี้ครับ สังเกตได้ว่าทีมงานบ่หลับบ่นอนเฮาทุกคนต้องใช้ถุงมือเด้อพี่น้องครับ คันบ่ใส่ถุงมือนี่ โอ้ มือพองแน่นอนครับ มือพองแน่นอนครับ หลังเวทีเหลือส่ำนี้แหละครับพี่น้อง พอได้จอดรถปั่นไฟกับรถตู้พระครับ ครับ เต็นท์นักแสดงนั่นบ่มีหรอกครับ ว่าสิได้ บ่ฮู้ว่าสิ ก็น่าจะเป็นตรงนี้ได้ครับ คัน นี่ครับ นี่ครับ เต็นท์นักแสดงก็จะอยู่ประมาณในห้องนี้แหละครับ แบ่งสรรกันไปครับ ก็สิด้านหลังเครื่องปั่นไฟแหน่นิดหน่อยครับ แล้วก็จะลงไปหม่องรถจอดรถทัวร์พุ้นล่ะครับ ถ้าศาลาหลังนี้เพิ่นเปิดให้ก็จะดีครับ ย้านเพิ่นบ่เปิดครับศาลา คันเพิ่นเปิดศาลาให้ก็นักแสดงสามารถเข้าไปแต่งตัวได้นะ ศาลาหลังนี้ ตอนนี้เพิ่นบ่ทันได้เปิดอยู่ครับพี่น้องครับ โอ้ สุดยอดอีหลีครับ เป็นกำลังใจครับ ทีมบ่หลับบ่นอนครับ ตอนนี้บ่าย 3 ครับ บ่าย 3 ตรงเลยล่ะพี่น้องเอ้ย ครับผม เดี๋ยวผมพาย่างเบิ่งด้านหน้าครับพี่น้อง ว่าเหลือ หลังจากตั้งเวทีแล้วเหลือเนื้อที่ส่ำใด เหลือเนื้อที่ส่ำใด อันนี้รถรางได้ออกมาอยู่นี่ครับ รถรางได้ออกมาอยู่นี่ครับ นี่ครับ รถรางได้ออกมาอยู่นี่ครับ โบสถ์ศาลาเพิ่นขึ้นหลายเลยพี่น้อง ครับ วัดป่าบ้านนาเยีย สวัสดีครับแอดมิน บ่ได้ไปถ่าย MV นำเพิ่น
บ่ บ่ได้ไป บ่ได้เป็นคนไป
ฮ้อนครับ สาดเสื่อมาแล้วครับ ผืนแรกครับ สาดเสื่อผืนแรกมาแล้ว จองแล้ว จองแล้ว
มันแน่ โอ้ย
สาดเสื่อผืนแรกมาแล้ว สวัสดีครับ
เสียงมีที่ตาม ยอดสรุปมันเสร็จกูผู้สุดแนว
เพิ่นเริ่มไปแห่พระเวสแล้วพี่น้อง แห่พระเวสเข้าเมืองเลยครับ บ่าย 3
การเปลี่ยนเสียงแล้วตอนนี้เรื่องตั้งดอกลา หลงทะเลพอว่าที่บ่ลาเมื่อบาท แล้วก็จากขาได้ทำกำไป โยมทั้งหลายที่ลาเจ้า
หน้าเวทีก็จะติดศาลาหลังนี้ แล้วก็ติดต้นไม้ต้นนี้พี่น้องครับ
โอ้ย พญาทอนสรรพสิ่งแนวใดพ่อแม่เอ้ย
ส่วนมากสิเป็นต้นไม้ครับ ช่วงพื้นที่ว่างเพิ่นเป็นต้นไม้ครับ บ่เป็นพื้นที่ว่างก็สิ เพิ่นก็สิสร้างศาลาสร้างอันนี้
ค้าขายขอให้ได้กำไรนั้นเป็นอย่างงาม แม่นสิปลูกข้าวน้ำสร้างไฮ่กะทำนา บงอย่ามีมากัด หมู่แมลงผู้เพีย ให้เหลือกินเหลือใส่
นี่แหละครับ
ให้คุณโยมก็ได้ใจรถแน่เด้อ ให้คุณโยมได้หลายๆ
ยอมรับว่าเนื้อที่เหลือหน่อยอยู่ครับ ก็บ่ถึงว่ากับงามปานใดเนาะพี่น้อง แต่ก็ยังดีครับ ยังดี ก็จัดได้ในบริเวณวัดเนาะพี่น้องครับผม วัดเพิ่นเป็นวัดป่า แต่ว่าผมแนมเบิ่งแล้ว มันบ่ได้อยู่ในป่าครับ เป็นศาลา เป็นอิหยัง สถานที่ที่บ่ได้ จั่งว่าเพิ่นเป็นวัดป่าครับผม
เชิญนะครับเด้อพี่น้องเอ้ย ขึ้นสวรรค์เด้อ ขึ้นสวรรค์ทางสัน ขึ้นสวรรค์มันขึ้นยากยากกว่าครับ แต่ว่าฟากไปนรกไปง่ายๆ
ครับ ตอนนี้เพิ่นกำลังไปแห่พระเวสอยู่พี่น้อง ประตูเข้า
ไปเลย
อันนี้น่าจะเป็นด้านหลัง ด้านหลัง ด้านข้าง ด้านหลัง ด้านข้างครับพี่น้อง
ต่อมานี่คุณ เอิ้นเพิ่นว่าโมทนาน้อมเป็นปัจจัยซ้ำเติมเนาะ ไอ้เจ้าซึมอยู่เรื่อยคือลังน้ำบ่ใส เจ้ามาจับสลากได้ผู้แข่งทัศพร เป็นคำสอนแห่งพระองค์กะแน่นอนเลยเจ้า ตานี้โชคสิไหลหลั่งเข้าในเฮือนเป็นยาวๆ โชคสิไหลหลั่งเข้าเฮือนเจ้าอังเต็ม ความเจ็บกะบ่ได้ ความไข้กะบ่มี อายุนั้นก็จะเยืนยาวมั่น 100 ปีถึงสิห่วง รอนี้คง
ประตูหน้าน่าจะอยู่ฝั่งนี้ครับ พี่น้องครับ ประตูหน้าน่าจะอยู่ฝั่งนี้ครับ นี่ครับ ประตูทางเข้าน่าจะเป็นฝั่งนี้ครับ ซึ่งรถใหญ่บ่สามารถมาได้พี่น้อง เลี้ยวก็บ่ได้ เพราะว่าถนนมันน้อยครับ วังรถบัสมาก็เพิ่นก็บ่ให้มาเส้นนี้ มาประตูด้านนี้ เพราะว่ามันประตูเล็กเนาะพี่น้อง ถนนน้อยครับ ถนนน้อยครับ บ่เหมาะกับรถใหญ่สิเข้ามา แม้แต่รถหกล้อคอนวอยก็ยังเข้ามาบ่ได้ครับ ก็เลยได้เข้ามาด้านหลังด้านข้างครับ ครับ
แล้วนี่บ่ซอยไอ้ถังน้ำแข็งนี่ เลี้ยงอยู่บ่
ประตูวัดเพิ่นจะเก็บบัตรตรงจุดนี้ครับพี่น้องครับ แม่ค้าแม่ขายก็จะอยู่ข้างนอกนี่หลายครับ แม่ค้าแม่ขาย นี่คือจังซี่ครับ มันเข้ามาบ่ได้ครับ รถทุกอย่างเข้ามาไม่ได้ ถ้าเป็นรถหมอลำครับ แคบครับ เลี้ยวก็บ่ได้ เลี้ยวก็บ่พ้น แม่ค้าแม่ขายอยู่นั่น บัตรราคา เพิ่นเขียนไว้ 80 แต่เพิ่นลดราคาเป็น 60 แล้วเด้อพี่น้องครับ เขียนไว้อยู่ 80 บาท ต้นโพธิ์หลาย ครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับ ป๋าโก้ ลำเพลิน Official รายงานสถานการณ์ตอนนี้ครับ ให้ FC ป๋าโก้ ให้ FC สาวน้อยได้รับทราบเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับ สวัสดีครับ